น้องพิมพ์หนูรู้เหรอว่าจะเอาไอ้ฟองขาวๆนี้ไปทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้แต่มันน่าจะสนุกดีค่ะ
แค่สนุกหนูรู้บอกว่าปกติมัน150,000ถ้าหนูเอาไอ้ฟองๆเนี่ยมันเพิ่มอีกเท่าตัวอีก150,000กลายเป็น300,000นะมันแพงมาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้
วันนี้เด็กจิ๋วมาอยู่ที่ ฮะ
อยู่ที่เมืองทองธานีค่ะ
ที่ไหนรู้ป่ะเนี่ย
Impact Arena ค่ะ
บ้านและสวนแฟร์ครับ
ไม่ใช่ เขาเรียก Challenger
วันนี้มีภารกิจให้เด็กจิ๋วเลือกอ่างอาบน้ำไป
ต้องเลือกให้ได้เพราะว่ามันจะต้องก่อขึ้นมาแล้ว
วันนี้ ใช่ ต้องจองแล้วเนี่ย อยากเลือกโคมไฟได้ไหมจิ๋วอยากเลือกโต๊ะกินข้าวไหม
อยากเลือกอะไรบ้างอยากเลือกอะไรบ้าง
โซฟาโคมไฟเดี๋ยวอ่านนะพายจิ๋วไปดูสองยี่ห้อคริสติน่ากับไอสปา
อาบน้ำอย่างเดียว
เอามาสิบอกเอาแบบนี้
ทำแบบนี้มันใหญ่ไปไง
ใหญ่เกินไปหนูแช่คนเดียวมันจะว่ายไง
ควัน
ครับ
นี่ก็ควันเลยครับ
ตัวนี้เป็นตัวของ อเวเคนครับเป็นอ่างน้ำล้นนะครับผมตัวนี้
ไอ้คนควันที่มันปล่อยนั่น
มันเป็นตัวของอโรมาครับ
มีกลิ่นหอมเหรอครับ
มีกลิ่นหอมใช่ครับใส่พวกกลิ่นหอมลงไปอโรมาไปเนี่ยครับผม
อ๋อ
เนี่ยให้หนูมาดูมันจะมีแบบน้ำตกกับไม่ตก
นี่เป็นน้ำตกครับเป็นตัวอ่างเอิร์ธนะครับ
ถ้านี้ก็เป็นแบบน้ำตกนี้
กระจกแบบนี้ค่ะ
กระจกไม่เอาหรอกลูก
สำหรับอันนี้นะคะชื่อรุ่นว่าฟิยองเซ่ใช่ไหม
ใช่
ราคา special แล้ว119,000ค่ะคือราคานี้มันจะรวมพวกระบบด้วยใช่ไหม
ไม่รวมนะ
ไม่รวมเหรออันนี้มันรวมระบบยังคะ
รวมแล้วครับผม
ยัง
รวมแล้ว
งั้นเดี๋ยวปาเลือกให้ก็เป็นแบบนี้จิ๋ว ไม่แต่นี่เมตร 5ใช่ไหม
มี50ครับ
ที่เลือกหนูเป็นเมตร 20มั้ยเมตร 20หรือเมตร 3นะ
ใช่ครับใช่ครับมี20ครับที่ดูที่บ้านมี20เซน
คุณแม่มาตั้งใจฟังเลือกเราจะแบบไหน
ที่คุยกันเราไปดูเรื่องตัวของเมนูธรรมดาปกติกับตัวของ i7
i7 นี่มีอะไรบ้างคะ
i7 ก็มีตัวของ Air Pool นะครับ
แอร์พูก็คือที่มันพุ่งอย่างนี้
ใช่นะครับแล้วก็เป็นตัวของ Whirlpool ด้านข้าง
น้ำพุ่งใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ครับส่วน manual ก็มีเหมือนกันปกติแต่แค่ตัวระบบตัวปุ่มอุ่นก็คือตัวนี้นะครับเป็น i7 ตัวนี้คือปุ่มเป็น i7 เป็นแบบนี้ มีทั้งปุ่มทั้ง Whirlpool ปุ่มทั้ง Air Pool นะครับครับ
แล้วไอเจ็ดมี ทำความสะอาดป่ะที่เป่าลมมี
มีครับมีไปครับอาจจะ รุ่นของลมร้อนความสะอาดเวลาใช้งานเสร็จแล้ว
ใช้งานเสร็จจะมีเป่าลมทำความสะอาด
ครับผมใช่ครับมีเหมือนกันตัวนี้
แล้วไอ้อุณหภูมิรักษาอุณหภูมิน้ำ
มีให้เหมือนกัน
ถ้าแมนนวลไม่มีใช่ไหม
เมนูก็จะมีเหมือนกัน
แล้ว S คืออะไรนะ S7 คืออะไร
จะเป็น S7 จะเป็นตัว
ต่ำกว่าแล้วครับ
ถ้าเป็นตัวนี้ครับเป็น ปุ่มมันจะเป็นของไม่ได้โทษที ก็ยังจะไม่ได้เทสน้ำให้ดูนะครับผม
เจ๋งมากเก่งมาก
<laughs> อันไหน เนี่ยแบบเปิดนี่เหรอ เนี่ยเปิดไปนี้
แล้วน้ำมันไม่ล้นออกมา
ถ้าปิดเราก็ไม่ร้อนไงลูกมันก็มียางซีล เอ๊ะป้าจำว่าป้าเลือกเป็น S7 นะ เพราะมันได้ถูกตังค์หน่อย
คือ S7 อ่ะมันก็คือมีแค่ลมกับ bubble กับ whirlpool แค่นั้นเอง
S7 แล้วเป็นไอเลย
คือถ้า S7 เสร็จแล้วก็มา i4 เพราะ i4 มันจะเพิ่ม wave ไงจะเพิ่ม wave ขึ้นมา
ไหนคุณแม่ลองดูราคาดิอาจจะตัดสินใจ ราคาเท่าไหร่คะ S7
เนี่ย S7 มัน199,000ถ้า i4 มัน229ก็คือขึ้นมาประมาณ30,000
199,000ถ้าลดโปรโมชั่นอยู่ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ139,000
มันอันนี้ราคายังไม่ลดโปรนะ
ตกลงได้ฟรีเหรอ
ไม่ได้ลูกพนักงานเขาเป็นแฟนคลับเขาบอกว่าเขาเคยดูคลิปน้องพิมพ์ที่เล่นอ่างน้ำที่บ้านอ่ะแล้วมันเป็นยี่ห้อ Bathroom Design ก็คือเป็นยี่ห้อเก่าของไอสปาเนี่ยแหละเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาจะขอส่วนลดพิเศษให้แต่ว่าอาจจะแบบรีวิวให้เขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านี่เดี๋ยวเราจะไปดูอีกยี่ห้อหนึ่งคู่แข่งกันอันนี้เขาจะให้ส่วนลดเราไป
คู่แข่ง <laughs>
มาถึงแล้วคริสติน่าแล้วเรามาเปรียบเทียบว่าจะเอาอันไหนดีนะคะ
อันไหนเดียวกันดูอะไรค่ะเด็กจิ๋วนี่สีดำด้วยเหรอ
สีดำ ชอบสีดำ
อ๋อ นี่น้ำร้อนมันสูงกว่าอันนั้นนี่ใช่ไหม เนี่ยที่คล้ายๆกันคือรุ่นนี้ลูก คล้ายๆเมื่อกี้เลย
อันนี้มันเป็นระบบไอ้อะไรนะ
อันนี้เป็น Oxy-Skin ค่ะ
ออกซิเจน แล้วมันจะทำให้น้ำมันเป็น
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเอาไอ้ระบบไอ้ออกซิอะไรนะเรียกว่าอะไรนะ
Oxy-Skin ค่ะ
มันจะเพิ่มขึ้นไปอีกใช่ไหม
เพิ่มเป็นเท่าไหร่ครับ
ใช่ค่ะ
เป็นเท่าไหร่ครับ
เน็ตสุดก็300,000ยังให้ราคาเดิมอยู่ปกติในงานเนี้ย350,000แล้วนะคะ
โอ้ยเพิ่มอีกเท่าตัวเลยเหรอ
ใช่
ค่ะ
ระบบนี้มันแพงมากเลยพิมพ์ หนูอยากได้ไปทำอะไรน้องพิมพ์หนูรู้เหรอว่าจะเอาไอ้ฟองขาวๆนี้ไปทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้แต่มันน่าจะสนุกดี
แค่สนุกหนูรู้เปล่าว่าปกติมัน150,000ถ้าหนูเอาไอ้ฟองๆเนี่ยมันเพิ่มอีกเท่าตัวอีก150,000กลายเป็น300,000นะมันแพงมาก
แล้วสีดำแพงกว่าสีขาวไหมครับ
แพงค่ะแพงกว่ากัน30,000
นี่จะเอาไปทำไมเอาสีสกินนะ
พี่เขาเปิดล่อน้องพิมพ์
ฮะ
น้องพิมพ์เขารู้น้องพิมพ์ชอบแบบเขาเปิดระบบน้ำเนี่ยน้ำขุ่นล่อน้องพิมพ์เลย
<laughs> ไม่ดูจะไปทำไมอ่ะ
จะไปทำอะไรมันแพง มันแพงโดยใช้เหตุ
เอาไง
อยากได้
ออกซี่แพงเกิน ออกซี่แพงเกิน
ขอคนละครึ่งไหมคะจากน้ำสีใสมาเป็นสีนี้ อันนี้มันสวยกว่าตั้งเยอะค่ะป๊าป๊าคะ
<laughs>
คือพอไปดูคริสติน่ามันมีระบบชื่อว่า Oxy Skin คือมันจะเหมือนตีฟองขาวแบบออกซิเจนละเอียด
เขาบอกทำ H2O ให้แตกตัวเป็นออกซิเจน
เขาบอกว่าแช่มันจะแช่น้ำนมเลย
อยู่ในน้ำแล้วน้ำเนี่ย ไม่ใช่แช่ปุ๊บเนี่ยน้ำเนี่ยจากสีใสๆมันก็จะเป็นสีขาวขุ่นเหมือนน้ำนมจริงๆเรามันเห็นด้วยตามันเหมือนสีน้ำนมแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นน้ำนมนะ
ไม่หรอก กี่บาทคะ
มันเป็นฟองอากาศที่มัน
เพิ่มขึ้น150,000เดิมอ่าง150,000ถ้าเอาไอ้ระบบเนี้ยอีก150,000เป็น300,000ไม่เอาที่เดินกลับมาไอสปา ก็จะมาดูรุ่นที่เราเล็งไว้ก็คือรุ่นชื่อว่า Awaken ซึ่งอันนี้ก็เป็นน้ำล้นเหมือนคือแม่ว่าหน้าตานี้มันสวยดีแต่ว่า
ไม่คือนี้ขอบมันบางกว่านั้นนะ
ใช่อันนั้นมันดูหนาๆไง แล้วอันเนี้ยมันจะมีอโรมาเนี่ยค่ะเดี๋ยวเขาจะแถมระบบอโรมาให้ซึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นควันแบบนี้แล้วก็จะหอมตอนนี้ก็น่าจะเอาอันนี้แต่ทีเนี้ยตอนเนี้ยก็ป๋าต่อเก่งป๋าเขาก็จะแบบว่าขอต่อว่าราคาที่เขาทำของรุ่น
เขาแถมให้เขาจะแถมให้
S7 แต่ว่าเอาราคาเนี้ยแต่อัปเกรดเป็นรุ่น i4 ได้ไหมเพราะว่า i4 เพิ่มขึ้นมาคือมันจะแบบมีระบบเติมน้ำอัตโนมัติตัดน้ำอัตโนมัติสมมติว่าเราเปิดทิ้งไว้แล้วเราไปข้างนอกอ่ะแล้วเราลืมมันก็จะแบบตัดน้ำปิดให้เองแต่ว่า
แม้ที่ปลาชอบคือมุดปลาลงไปแช่ใช่ไหมน้ำมันล้นทิ้งใช่ไหมแล้วพอปลาขึ้นจากอ่างปุ๊บมันจะเติมน้ำเองจนเต็มให้
เพราะว่าเวลาปลาขึ้นมวลของปลาเยอะไงน้ำมันจะหายไปเยอะใช่ป่ะปลาก็จะเติมน้ำให้อะไร
พอสมมติว่าอันนี้สมมติว่าควันมันปล่อยออกมาใช่ไหมคะแล้วน้ำมันแค่นี้ใช่ไหมคะมันก็จะไม่โดนน้ำแต่ถ้าน้ำมันขึ้นมาเยอะมันก็จะ
น้ำจะไม่ขึ้นน้ำจะล้นออกไปข้างนอกทิ้งลูก
น้ำมันมีท่อรู
มันจะท่อไปมันจะไม่มีทางท่วมรู
เดนอยู่ สรุปว่าเขาไปคิดอยู่นานมากเลยนะเขาบอกว่าได้
เป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย
ฮะ
ได้เท่าไหร่คะ
ได้125,000คือเดิมอ่ะ100,000อ่ะมันได้แค่ S7 แล้วถ้าเกิดว่า i4 อ่ะมันจะต้องเป็น130,000กว่า137,000มั้งแล้วตอนนี้เขาก็เลยแบบไปลดกันแบบหาส่วนลดมาให้จนตอนนี้ได้125,000แล้วจะได้
เพิ่มรุ่น
i4 ด้วยซึ่งอันนี้พิเศษสุดๆเราต้องรีวิวให้เขาด้วย
ยาวเนี่ยจิ๋ว
ใช่นะ
น้ำตัวโปก
ไม่ทันแล้ว
โอ้
ทำไปหลายทีแล้ว
ตกลงได้แบบนี้นะโอเคไหม้
เย แบบนี้หรือว่าเล็กกว่านี้คะ
เล็กกว่านี้ฟุตหนึ่ง
เย่เย่เย่
แล้วชวนเพื่อนมาแช่ใช่ไหม
เย่เย่เย่